นี้ก็กระจายเนี่ยนะคะออกไปเนี่ยมากขึ้นฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นเหตุผลเนี่ยอันหนึ่งที่เขาเห็นว่าควรที่จะพูดและเหตุผลที่ดีเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยเอามาใช้ได้เป็นประโยชน์ต่อคนทั้งโลกนะคะมันจะเป็นเรื่องของการ ทุ่นเวลาของการเดินทาง เพราะเรื่องนี้เขาเชื่อมั่นเลยว่าเป็นความคิดที่นิโคลาเทสลาเขาได้คิดไว้แล้ว นะคะเขาได้คิดไว้แล้วแต่ว่าปิดเป็นความลับเพราะว่าไม่อยากที่จะให้พวกหมวกดำนะคะพวก cabal เนี่ยพวกคนสามัญเนี่ยเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีแต่ว่าความคิดตรงนี้ก็เรียกว่าถูกขโมยไป <laughs> ในที่สุดหลังจากที่เขาเนี่ยเสียชีวิตนะคะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของ teleportation คือเรื่องของการเนี่ยเดินทาง เรื่องของการเดินทางถ้าสมมุติเนี่ยอย่างที่ตอนนี้ถ้าอาจารย์เนี่ยอยู่อังกฤษนะคะถ้าสมมุติว่าจะต้องไปหามีญาตินะคะลูกพี่ลูกน้องเนี่ยของลูกพี่ลูกน้องลูกชายเขาก็ในระดับหลานนะคะอยู่ที่นิวซีแลนด์ เดินทางนะคะจากอังกฤษเนี่ยไปนิวซีแลนด์เนี่ยคุณกำลังพูดถึง28ชั่วโมงเราจะต้องอย่างน้อย2ต่อหรืออย่างน้อย1ต่ออย่างมาก2ต่ออาจจะ3ต่อด้วยซ้ำแล้วมันเหนื่อยมากเลยนะคะไปออสเตรเลียไปนิวซีแลนด์นะคะมันไกลมากนะคะ มันไกลมากแต่ถ้าสมมุติว่ามีเทคโนโลยีของการเดินทางไกลอย่างนี้เนี่ยผ่านไออุโมงค์เวลาตัวหนอนเนี่ยไอ wormhole อะไรต่ออะไรพวกนี้หรือจะเรียก Stargate เนี่ยก็ได้นะคะ เราจะทุ่นเวลาคือใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีเนี่ยจากจุดกไปจุดขอถึงแม้จะห่างกันนะคะ 4-5 พันไมล์ นะคะก็ถึงได้ซึ่งตรงนี้ก็หมายความว่าโลกมนุษย์ไม่จำเป็นที่จะต้องมาตัดต้นไม้ไม่จำเป็นจะต้องมาขุดเผาพลังงานอะไรต่างๆที่ทำให้เกิดปัญหาเนี่ยโลกร้อนเนี่ยได้ แล้วเขาบอกว่ามันจะง่ายในลักษณะเช่นนี้มันเหมือนกับว่านะคะถนนแต่ละสายหรือว่าจะมีจุดหนึ่งที่เราเรียกว่าป้ายรถเมล์เนี่ยก็อาจจะเป็นป้ายของการก็คือชีวิตของ Star Trek นี่แหละ นะคะที่อาจารย์เนี่ยนั้นได้พูดมาเนี่ยนานแล้วที่คุณไมเคิลเซล่าเนี่ยพยายามนะคะที่จะเปิดเผยกับคนหลายๆคนที่พยายามจะเปิดเผยว่าเทคโนโลยีของยุคนี้นะคะเราน่าจะอยู่อย่าง Star Trek เนี่ยได้แล้วฉะนั้นการเดินทางเนี่ยนะคะผ่านรูหนอนเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันจะง่ายในลักษณะที่ว่ามันก็ว่าเราเดินไปที่ป้ายรถเมล์นะคะแล้วก็มีตู้ คิดถึงซูเปอร์แมนมีตู้ตรงนี้แล้วก็เข้าไปเนี่ยในตู้เลยแล้วก็ติ๊ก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 ว่าจะไปไหนก็เราก็ไปโผล่เนี่ยอีกที่หนึ่งเนี่ยออกจากไอ้ตู้โทรศัพท์ของ <laughs> นิวซีแลนด์แล้วก็ไปทำธุระอะไรแต่อะไรเสร็จอาจจะกลับมาที่นี่เหรอก็เข้าตู้อันนั้นอีกทีหนึ่งก็ติ๊ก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 แล้วก็กลับมาได้ อันนี้ เขาพยายามที่จะบอกคนทั้งโลกว่าเทคโนโลยีอันนี้ในทุกวันนี้ มีแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องเดินทางอย่างนี้นะ ไม่จำเป็นจะต้องมาเผาผลาญพวกเชื้อเพลิงพวกนี้ไม่จำเป็นจะต้องขุดน้ำมัน มันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ถูกเก็บเอาไว้ตรงนี้แค่นั้นเอง นะคะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นประโยชน์กับมนุษยชาติได้แต่แน่นอนจะต้องมีคนคิดว่าโอ้โหถ้าเราเดินทางเข้าไปในอนาคตนะคะเดินทางไปในอดีตไปอนาคตโดยเฉพาะไปในอนาคตเนี่ยเราก็ไปเอาเบอร์ลอตเตอรี่เนี่ยอะไรเนี่ยออกมาแล้วนั่นเนี่ยได้ไหม ตรงนี้เขาบอกว่าเส้นเวลาแต่ละเส้นนะคะ มันจะต้องมีกฎเกณฑ์เนี่ยนะคะของมันเขาเรียกว่ามี integrity เนี่ยของมันจะเรียกจะแปลเป็นยังไงก็ไม่รู้คือเราเอาไปใช้เนี่ยซีซัวเนี่ยไม่ได้มัน เราไม่สามารถที่จะไปย้อนอดีตมันก็ไปฆ่าฮิตเลอร์เพื่อที่จะไม่ให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองอะไรอย่างนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยทำไม่ได้นะ คือการเดินทางย้อนอดีตเนี่ยเพียงแค่เรียกว่าเราเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยของอดีตเท่านั้นเองมันก็เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ที่ดูพระคริสต์นะคะถูกตรึงกางเขน ดูเหตุการณ์ของลินคอล์นนะคะกำลังปราศัยสุนทรพจน์ที่เกตติสเบิร์กหรือว่าที่วอชิงตันเนี่ยแค่นี้แต่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเนี่ยเหตุการณ์ ในกรณีของประธานาธิบดีเนี่ยวอชิงตันอันนี้ที่จริงเขาไม่ได้เปลี่ยนเหตุการณ์เขาเพียงแต่เข้าไปนะคะสร้างปัจจัยที่จะให้เขาตัดสินใจ ซึ่งในที่สุดเขาก็ตัดสินใจนั้นมันก็กลายเป็นเนี่ยเหตุการณ์นะคะเป็นประวัติศาสตร์ของโลกฉะนั้นอย่างเกตติสเบิร์กเนี่ยก็แค่แอนดรูนะคะเข้าไปโผล่เห็นอยู่ ในภาพแค่นั้นเองแต่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดเนี่ยอยู่ณตรงนั้น อยู่ณตรงนั้นไอ้พวก time travel เนี่ยแค่เรียกว่าเราก็แค่ไปโผล่ให้เขาเห็นเนี่ยแค่นั้นเองแค่นั้นเองคือจะไม่มีการเปลี่ยนฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่า นะคะ ฉันไม่ชอบพ่อฉันเพราะพ่อฉันมันเลวฉะนั้นฉันจะเดินทางเนี่ยย้อนเวลานะแล้วก็ไปฆ่าพ่อทิ้งหรือว่าฆ่า grandfather ทิ้งเพื่อเขาจะได้ไม่มีพ่อ จะได้พ่อจะได้ไม่มานั่นคือมันทำไม่ได้เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นผลของพ่อเป็นผลเนี่ยของปู่แล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่เดินทางย้อนกลับไปเนี่ยในเวลาอันนั้นฉะนั้นตรงนี้มันจะไม่ work ฟังรู้เรื่องไหม อาจารย์ต้องฟังเนี่ยหลายเที่ยวนะกว่าที่จะเข้าใจมาอธิบายอะไรแต่อะไรเนี่ยอย่างนี้ได้ฉะนั้นมันจะไม่ work ในการที่จะเปลี่ยนไอ้เส้นเวลาเพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันเปลี่ยนได้ก็หมายความว่าเส้นเวลาเนี่ยของเราตรงนี้มันจะพังระเนระนาดเลยเข้าใจไหมมันจะพังระเนระนาดแล้วมันจะวุ่นวายมากเนี่ยกับไอ้อะไรเนี่ย กับกาแล็กซี่กับจักรวาลเนี่ยกับจักรวาลคืออะไรที่มันเกิดแล้วก็จะเกิดเนี่ยอยู่ตรงนั้น เกิดเนี่ยอยู่ตรงนั้นทั้งอนาคตอะไรต่ออะไรซึ่งตรงนี้ เราจะต้องคือตรงนี้นะคะที่อาจารย์เนี่ยพยายามจะคิดในลักษณะของ ไอ้พลังงานเนี่ย ในเรื่องของพลังงานเนี่ยก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าอะไร หมายความว่าเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ นะคะ เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดเนี่ยที่เราพยายามจะบอกว่ามันไม่มีอดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ยเห็นไหมอดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ยมันไม่มี อดีตปัจจุบันอนาคตที่เราเรียกว่า linear time เนี่ยนะคะเรียกว่าเล่นเป็นเส้นเวลาเนี่ยนะคะที่มีปัจจุบันอนาคตมันมีแค่ในเนี่ย 3D เนี่ยนี้เท่านั้น แต่ในลักษณะ ที่พูดเนี่ยในวันนี้ ที่พูดในวันนี้นะคะที่เราสามารถเดินย้อนไปในอนาคตแล้วเหตุการณ์อันนั้นเนี่ยกำลังเกิดเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเส้น มันไม่เกี่ยวกับอดีตปัจจุบันอนาคต มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะมันไม่ได้เป็น linear เข้าใจไหมที่จะต้องเกิดเนี่ยเป็นอย่างนี้พอเกิดแล้วมันก็หายไปมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น ฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่อาจารย์เนี่ยนะคะความรู้ที่อาจารย์เนี่ยออกมาจากสมองของมดตัวเล็กๆเนี่ยก็คืออย่างนี้ว่า เหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นล้วนเป็นเรื่องของโฟตอนเมอร์คาบ้าพวกนี้รวมตัวกัน อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยที่อาจารย์เนี่ยพูดเป็นตุเป็นตะเลยแล้วก็เหมือนกับเป็นของแข็งของแข็งอะไรแต่อะไรแต่ที่จริงแล้ว เมื่อเจาะเข้าไปก็คือเรื่องของพลังงานเนี่ยโฟตอนที่กำลังรวมตัวปิ้งปองกันพอเป็นปิ้งปองกันก็ออกมาในลักษณะอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นแสงไม่ว่าจะเป็นเสียงไม่ว่าจะดินน้ำลมไฟไม่ว่าจะเป็นตัวกายอะไรมันเป็นเรื่องของพลังงานที่กำลังเนี่ยปิ้งปองกันเนี่ยเท่านั้นเอง เท่านั้นเองแต่มันออกมาในลักษณะเนี่ยอย่างนี้ ตรงนี้แหละก็คือความสวยงามเนี่ยของจักรวาลนี่คือความสวยงามอันนี้คือความสุดยอดความเก่งความอัจฉริยะของพระผู้สร้าง The Prime Creator ก็คือตัวเราก็คือ Source นี่แหละเข้าใจไหมที่มันทำเนี่ยออกมาเนี่ยได้ตรงนี้จะเรียกว่าเป็น magic เนี่ยก็ได้ฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดในขณะนี้เกิดในอดีตเกิดในอนาคตเนี่ยก็คือลักษณะของพลังงาน ที่มันกำลังปิ้งปองอยู่ในขณะนั้นๆฉะนั้นเวลาที่เราเนี่ยเดินทางกลับไปย้อนอดีต เราก็คือไอ้ตัวพลังงานตัวนี้เนี่ยกลับไป ใน field ของ energy ในสนามพลังงานเนี่ยของ energy ในขณะนั้นๆที่กำลังปิ้งปองปิ้งปองแต่พอปิ้งปองออกมาก็คือออกมาเนี่ยผลสุดท้ายก็คืออย่างนี้ ผลสุดท้ายเนี่ยก็คือลินคอล์นกำลังเกตติสเบิร์กปราศัยอยู่ผลอันนั้นก็คือนายพลวอชิงตันกำลังทำอะไรเนี่ยของเขาเข้าใจไหมตรงนี้คือสิ่งที่อาจารย์เนี่ยพยายามเนี่ยจะเข้าใจ ซึ่งทุกอย่างที่มันเกิดมันก็คือไอ้ปิ๊งปองเนี่ยของโฟตอนของมือคาบ้าเนี่ยพวกนี้ เท่านั้นเอง เท่านั้นเองซึ่งมันได้รับการ <laughs> ยังไงอะได้รับการคืออะไรที่มันเกิดแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ คือมันก็อยู่ตรงนั้นมันก็ยังปิ๊งปองอยู่ตรงนั้นฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยจะเข้าไปดูคุณก็สามารถที่จะเข้าไปตรงนั้นที่มันกำลังเกิดณขณะนั้นๆ แต่ไปอนาคตมันก็เกิดณขณะนั้นๆพูดแล้วงงชิบเป่ง สมองเราในที่ 3D อย่างนี้เราไม่สามารถที่จะเข้าใจเนี่ยเรื่องเวลาได้ฉะนั้นคุณฟังสนุกสนุกไปเถอะนะคะไม่ต้องซีเรียส ฟังแบบสนุกสนุกแล้วก็ให้รู้ว่านี่เป็นเทคโนโลยีที่เขาใช้กันแล้ว แล้วก็สามารถที่จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติได้ในขณะนี้แต่เรื่องการข้ามเวลาไปอดีตอนาคต มันมีแง่งที่จะต้องระวังมาก แล้วแง่งที่จะต้องอ่ะตรงนี้นะคะมันก็มา